งงเลยจ้า
เฮ้ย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  สู้เขาคนสู้เขา ล่าสุด
ยังยามไหม
ยามเดินมาแล้วก็ทำ
ยามไปหิ้ว
พอค่ะพอค่ะ พอแล้วพอแล้ว เฮ้ยทำไมถึงมามืดอ่ะ
ยอมเลยอะ
จะไม่เข้าไปกวักมือ
พอดีมีแฟนคลับมากรีดน้องเมื่อกี้ น้องก็เลยบอกให้กรีดกลับมันก็เลยกรีดกลับกันไปจ้าเสียงดัง
เฮ้ยมาเยอะจังเลยเขิน
อ้าว ก็เธอบอกให้มาเยอะมาตั้งคำขอ
น่ารัก เขิน
แสบแน่แน่แสบ เออนี่
มีก๊อกสอง
Some man got excited to meet MEWART, so he's screaming, and then he asking us scream back. Cover of it, yes. He said it the accidental wearing the same shirt, white and black shirt. かわいい。そうですね。ฉันแหละ มีแฟนเยอะนะเนี่ยวันเนี้ย
มีคนเยอะจังเลย
ดีไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น เดินแบบตื่นเต้นไหมเอา
ทำอะไรกันเนี่ย เขาบอกว่าอะไรมาทำอะไรกันอ่ะ
นั่นสิมาทำอะไรกันเนี่ย เห็นเธอประมาณ5 วิอ่ะจริงๆเร็วมากไวมาก
เร็วไวไหม มันเดินยากอ่ะ
ไวมากเลย
ไวมาก
มันเดินยากอ่ะ
อืมเข้าใจ
แล้วที่ผูกนี่ผูกเองผูกกันเองปะ
อะไรนะครับ
ผูกกันเองหรือเปล่าหรือว่า
เขาผูกให้
น่ารัก ใช่เก็บไว้แล้วจ้า
ไม่เห็นรองเท้า
เขาเล่นไอซ์สเก็ตอยู่เหรอเขาวิ่งมาเลย เอออยู่ อะไรนะครับ ฮะ จะสู้เหรอเฮ้ยจะสู้เหรอ
ตื่นเต้นไหมอะตอนเดินอะตอนเดินตื่นเต้นเปล่า
อะไรนะ
ตอนเดินตื่นเต้นเปล่า
อะไรตื่นเต้นไหมครับไม่
ไม่
มันเดินด้วยกันมันเลยไม่ตื่นเต้น
ไม่น่าตื่นเต้นเลยเสร็จแล้ว
หายไป
มันเร็วเลยอะยังไม่ทันได้รู้สึกใช่ปะ
จริง
อะไรนะ
ไหนใครพูดไหนใครพูด
ทำไมนะพูดว่าอะไรนะ
เหมือนจะชม
คนตัวเตี้ยน่ารักไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจเลยอะ
อ๋อคนตัวเตี้ยน่ารัก ไลฟ์ありがとうございます You're welcome คนเยอะมากไหมคะเยอะค่ะน้องบอกว่าคนเยอะตกใจเลยไม่คิดว่าคนจะมาดูเยอะ น้องอาร์ตหล่อจังเลยค่ะ โอ้ยน่าจะพิมพ์
ลำบากว่ะ
เดี๋ยวให้พี่มิวขย่งอีกเธอก็เตี้ยอยู่ดี
จริงใจ
A lot of people and yes. น้องอยากสูงไงน้องก็เลยขยับ
เขาได้เร็ว เฮ้ยป่วยด้วย
อันนี้ก็เกินไป 日本人のたくさんね Admin, can you ask him how was the movie then? Oh, I'm so sorry. Yesterday he didn't go because he go to the dealer and he will be go to watch the movie later. อ่ะโอเคน้องดีจังเลยใช่ น้องดีใจอะคนมาเยอะพรุ่งนี้ handsome boy ค่ะที่มีหลายสนุกเครื่องเสียงคุณคืออะไร พี่มิว หลับสบายดีไหมคะเมื่อคืน
หลับสบายดีไหมครับก็คือ มีคนกวนเลย
ใครเธอเหรอ
เนี่ย
ใครกวนใคร
เอาเมื่อวานได้ยินเสียงอะไรกันนะ
เสียงใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ใครล่ะ
ใครอ่ะ
ไม่มี ไม่มี เกลียดหน้าน้อง เจ้าเล่ห์
มันมืดนะเนี่ย
จริงมันมืดอ่ะ
ลองเถิบมาข้างหน้าหน่อย
ดีขึ้นไหม
มืดเหมือนเดิม น้องจะแผ่ออร่าเหรอ
นะ
เปล่าไม่มีเลย โอ้ทำไมมันมืดปะหรือว่ามันเป็นที่
ล่าสุด
มองมันไม่มืด
โอ้ยแล้วทำไมของฉันเป็นอย่างเงี้ยดูดิ
หัวปิวแล้วนะ
กล้องกระจอกอย่างเงี้ยแหละ
ใช่
นี่จะได้ไม่ร้อนไง
ไม่มันเป็นไอ้นี่ไงไอโฟนปะ
No ไม่ใช่อ่ะพี่ไอ้นี่
หนาว
นี่มันถ่ายมุมเงยเหรอ
มันก็ตีผมนะ
มันถ่ายไม่ได้อ่ะ
Today see movie maybe another day. They are going to movie date later from yesterday. Yes, that's right. Because he go to the theater and he play around or some chit chat and then he forgot to going the time. But the movie cinema, sorry, the cinema was closed. I don't know, man, we go. Did you said anything about the ghost? He yesterday, yes, yesterday night. I'm so sorry. What I talking with them?
ชอบท่าถ่ายรูปมากเลย
เรียน
โอ้ผมก่อน แป๊บนึง เชื่อถูสองกล้อง
ปวดแขนมากเลยอ่ะ
จริงเอาอีกกล้องหนึ่งไหมพี่เมื่อยอ่ะ
โอ้เสียงชัตเตอร์พังจังเลย
Little we still scare. Oh,
เอาไหนวะ อ๋อ
Oh my god
oh my god. Sorry guys, I'm checking. Okay.
ข้างล่างข้างล่าง
And we love you, thank you. เมื่อวานน้องคือก็ใส่กระโปรง น้องเมื่อวานทำไมใส่กระโปรงลูก
ฮะ
ทำไมเมื่อวานใส่กระโปรงครับ
เมื่อวานทำไมใส่กระโปรง
อะไรนึกคืออะไร
อะไร
บอกให้ใส่
อะไรอย่ามาใส่เองอยู่
ฮะ หรอพี่มิวบอกว่าเธอหยิบมาใส่เองนะ
ว่างอ่ะ
ว้า ใช่เหรอ ว่างทำอย่างอื่นก็ได้ปะ
ทาลิปสติกเองด้วยนะลิปสติกสีแดงด้วยนะ
เออ ทาลิปสติกด้วย
ถึงไหนแล้ววะ
ถึงไหนละ Asking you wearing the skirt yesterday. He told he point to Mew. Mew told him to wearing, but he You wearing by yourself. I didn't show baby I wearing it. Oh my god. And he said because he free, so nothing to do.
ชอบน่ารักมากเลย
Put that skirt and wearing it and also
ไม่ไหวแล้ว
ไม่สามารถแล้วหนูปวดแขนปวดแขนมาก
ชอบการหมุนนี้จังเลยอะ ไม่อ๋อ มองนี่ไม่เจอตัวเล็กเกิน
Back. มากจริง เย็น เอ้ย
ใช้เวลากี่นาทีครับ ใช้เวลากี่นาที
วิ หล่อจ้าหล่อจ้าหล่อแล้วจ้า
อ่ะ
This is very good.
อุ้ยหันหลังโคตรหล่อเลยอ่ะ
Is the box is
มันต้องทุกคนมันต้องมาอยู่
yes, that's right. Now we must be streaming that box to 1,000. No, 1,000.
อันนี้ย้อนแสงไหมอ่ะ
100.
ก็ต้องมาฝั่งนี้ป่ะ ฝั่งที่แสงมันเข้าอ่ะ ใช่ไหม
เออ ไปลองดิ
อ่ะน้องเดินไปนู่น
เนี่ยมันมืดอ่ะเดินมา
อย่าใจเย็นๆนะ
โทษนะฮะ
โอ้โหพี่วิว เออสิ
ไหนย้อน
ไม่อีกถอยมา เออเนี่ยสว่างอ่ะ
ขยับลงมาอีกขยับลงมาอีกค่ะพี่น้องอยู่ตรงไฟอ่ะ
โอเคจ้า
เกินใจนะเนี่ย ถอยอีกนิดค่ะข้างหน้าถอยมาหน่อยค่ะ ข้างหน้าถอยอีกนิดนึงนะคะ สิบคนแรก 20คนแรกไง
จักรจีเหรอ หูหนาวมากตรงนี้ ใกล้อีกนิดใกล้นี่หมายถึงว่าพี่มิวกับน้องใกล้หรือว่าให้พี่ไปขยับไปใกล้ๆหมายถึงใครใกล้ How does มิว smell like เฮ้ยพี่มิว มีคนถามว่ากลิ่นพี่มิวเป็นยังไงด้วยอ่ะตอบไม่ถูกเลยอ่ะ งงเลยตอบไม่ถูกเลย
ถ้าข้อเข่ากูเสื่อมนะอีกู กูต้องมุดเลยเนี่ย
น่ารักจังค่ะน้องสองคนนี้ขอบคุณนะคะแอดยินดีค่ะ
รูปละ 200รูปละ200
ขอรวมแฟนคลับเดี๋ยวเขาถ่ายค่ะตอนนี้เป็นเวลาถ่ายรูปเดี่ยวถ่ายรูปคู่อยู่ค่ะ
งั้นมึงไม่ต้องเอารูป
แฟนคลับเยอะเอ้ยแต่วันนี้เยอะจริงนะวันนี้แฟนมาเยอะมาก แถวเซลฟี่อย่างนานเลย Love MEWART yes Hi Love MEWART We love MEWART too.
Copycat
อันนี้ยังไม่คุยเหรอ
เออนี่คู่
พูดไปแล้ว
คู่อีกคู่อีก ก็คู่อีกก็คู่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละค่ะ น้องมีความสุขมากๆนะคะดีใจที่เห็นน้องยิ้มน้องมีความสุขค่ะน้อง happy น้อง happy เพราะว่ามาเห็นแฟนๆเวลาเจอแฟนๆได้ชาร์จพลังมาก โอ้ <laughs> That question about new smell you should pass directly to ดอนอาร์ต น้องมีกำลังใจมีแฟนคลับเยอะดีใจ ขอบคุณมาก ดีใจแหละ How cool they are. Look at this boy. Look at me. Love you too. I love you. I love you too. We like that. ทุกคนมองถึงความตั้งใจของ รักน้องกับพี่นิวนะ วิทย์บอกน้องเลยค่ะรักน้องกับพี่นิว So sorry I'm not leave the shy คนเยอะเราดูไลฟ์ก็เยอะนะ เยอะเหรอ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาดู Thank you guys for watching my live, our live. ฝากบอกอะไรกับน้องด้วย Walk 64K แล้วนะ เตรียมกินได้เลย <laughs> คือจะ copy ทุกอย่างเลยเหรอ
เราหลอกกว่าเรามั่นใจ
โอ้ย เอาความมั่นใจมาจากไหน
อะไรอ่ะ ถอยเหรอ
ถอยมันจะมืดน่ะ มันไม่มืดหรอก โอเค It's time to take a photo with them. โอ้ยเมื่อยมาก มานั่งนี่ลูก
อืม
โอ้
อืมอืม
นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันจะถ่ายรูปกับเธอนะ ปกติพี่ไม่เคยถ่ายรูปรวมเลยนะคืออะไรตอนเนี้ย ขยับมาใกล้ๆกันหน่อย ขยับมาใกล้ๆกันหน่อย เนี่ย เธอสองคนน่ะ ไม่เป็นไร
เอาวิดีโอครับวิดีโอ
อ่ะค่อยไปขอบรูปเอาก็ได้
อุ้ยไม่หูสวยมาก อุ้ยไม่หูสวยจังเลย
โอเค bye. Say cheese. ไลฟ์ก็ชีสได้เว้ย Say cheese.
สาย
mini heart หน่อย
mini heart นะทุกคน
ไม่มีมืออะปัก
ถ้าเรามาเจอหลายรอบแล้ว
โอ้โหมันใกล้มากเลย
มันไกล
ทุกคนจะไปอยู่ใน vlog นะ
อ้าว จริงเหรอ เฮ้ยไม่เฮ้ยโชคดีฉันปิดหน้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช้าไปแล้ว
พี่น้อง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
จริงปะเนี่ย Everyone will be in his vlog, he said right now.
ไม่ได้ตัดเสียงออกนะเมื่อกี้นี้ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณที่มาหานะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับผม
ขอบคุณนะครับ
โอ้ยลุกไม่ได้เว้ย